มุทิตากสินานุสรณ์ บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ สู่เส้นชัยวัยเกษียณอายุราชการ ที่ตั้งมั่นสรรสร้างเพียรรักษา ตาเมตตาดูแลผู้ป่วยไข้ รัตแก้วมณีอันมีค่าในดวงใจ ชัยชนะเหนือโรคภัยเพื่อปวงชน ปรีเปรมใจดูแลชนดุจญาติมิตร ดารดาษล้วนดวงจิตเป็นกุศล ศิษย์สำเร็จด้วยผลงานอุทิศตน เกษียณดลส่งผลให้สุขจำเริญ หกสิบปีวันเกษียณเวียนมาถึง ต่างซาบซึ้งพระคุณท่านอันล้นเหลือ ประกอบกิจเกื้อกูลหนุนจุนเจือ ใจเอื้อเฟื้อต่อผู้คนล้นประมาณ วิชาชีพพยาบาลอันสูงส่ง เจตจำนงช่วยคนไข้ทุกถิ่นฐาน ให้หายป่วยหายไข้ใจเบิกบาน ดั่งดวงมารจิตเอื้อเฟื้อด้วยเมตตา เกษียณแล้วขอให้ท่านประสบสุข นิรทุกข์ไร้โรคภัยเจริญก้าวหน้า ด้วยกายใจที่ภาคเพียรเพื่อประชา กุศลพาสุขหรรษา ตลอดกาล นางสาวทิตารัตน์ชัยปีดาสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำผง เกิดวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำผง รวมอายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี สี่ เดือน ยี่สิบสอง วัน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคำผง ระดับมัธยมศึกษา มศสาม โรงเรียนคำผงวิทยา มศห้า โรงเรียนวัดในโรง ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ เอกสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต พยาบาลศาสตร์ ระดับต้น วิทยาลัยพยาบาลพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี พยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปฏิบัติงานที่สถานีอนามัยตำบลคำผง ตำแหน่งลูกจ้าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รับราชการในตำแหน่ง พยาบาลเทคนิค และศึกษาต่อเนื่องเข้าสู่ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำผง คติที่ใช้เป็นแนวทางในการทำงาน จงปล่อยวางกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ภาคภูมิใจคือ การได้รับราชการและได้บริการประชาชน ทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นพยาบาล จะปฏิบัติต่อผู้ป่วยเหมือนญาติมิตร
จากไร้ใจ มวลชน ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดิน